มาทำหน้าที่แทนครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณมาก
เพราะท่านติดภารกิจครับท่าน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ครับ
ที่วันนี้ท่านวิเชียรจอ
อ๋อ
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
เช้าเลยค่ะค่ะค่ะ
เพราะตอนนี้ท่านนายกยกเลิกโอท็อป
ครับ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งจังหวัดอุดรธานีของเรานั้น ได้ดำเนินการในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาโดยลำดับ และก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการเตรียมการ และสวัสดิภาพและสวัสดิการของสตรี ในการตั้งกองทุนครั้งนี้ ทางจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการกองทุนของบทบาทของคณะกรรมการสตรี และในที่สุดรวมทั้งชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติต่อไปครับขอกราบเรียน
เรียน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีธานี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราชการทุกภาคส่วนตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านจังหวัดอุดรธานี เพื่อสรุปผลการดำเนิน ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คัดเลือกประธานรองความเหมาะสม คือการประชุมของคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุดรธานีเพื่อ แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิบาทสตรีระดับตำบลเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเลขานุการคณะกรรมการจัดสรรเอกชนและผู้ทรงคุณวุฒิในเขตพื้นที่ อุดรธานี ได้เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี
พัฒนาบทบาทสตรีซึ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นรัฐมนตรีอยู่อีกคนหนึ่งในคณะนอกเหนือจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนี่ก็เห็นว่า แล้วก็ช่วยเป็น กลไกเล็กๆในการที่จะทำให้
ที่พอดีที่อุดรเราเปิดภาษาไทยทั้งครุศาสตร์ภาษาไทย พอดี ได้ติดตามท่านอยู่ถามว่าท่านสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เป็นคนที่ มีวันนี้เพราะว่าเป็นคนใช้ภาษาไทยได้ดีระดับหนึ่ง
เด็กบ้านนอกเนาะ เห็นแต่ในทีวี
ต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้จังหวัดอุดรธานี ในโอกาสแรก เรามีสตรีตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คนเศษ
ด้วยการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยกำหนดเป็นวาระเร่งด่วน ในการดำเนินงานปีสร้างงานสร้างรายได้ เป็นการพัฒนาผู้นำสตรี พัฒนาองค์ความรู้ทั้งเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมดำเนินการแบบชุมเชิงปฏิบัติการ สตรี ระดับตำบลและเจ้าที่จังหวัด โดยมีวัตถุพัฒนาบทบาทสตรี ระดับตำบลมีความรู้ความ
มีความ มาตรฐานว่าจะดำเนินโครงการไปอย่างไรนั่นก็คือท่านที่ปรึกษารัฐ ฉันก็ว่าท่านจะเป็นอีกนะคะวันนี้ท่านเป็นเลขานุการราชการเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านแล้วก็ บุคคลสำคัญพัฒนาไปพร้อมๆกันในการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้พร้อมๆกันด้วยได้ไหมคะ จะต้องเปิดฉากมาสวัสดีท่านก่อนแล้วก็พูดอะไรกับท่านก่อนการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับตำบลที่นี่ทุกๆท่านและก็ทั่วประเทศนั่นเป็นเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่จะมาทำหน้าที่ในการเสียสละเพื่อพี่น้องสตรีของเราค่ะ นะคะ คุณภาพชีวิตของพี่น้องสตรีของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ว่าจากการดำเนินการมาเนี่ยเป็นไปด้วยดีดิฉันก็เชื่อด้วยดีจากทางท่านผู้อำนวยการที่มาจากสำนัก ขณะนี้ได้เต็มจำนวนซึ่งจังหวัดจังหวัดในระดับกลางจะได้รับหนึ่งร้อยล้านบาทต่อท่านเนี่ยนะคะก็เป็นคนรุ่นใหม่ มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของทุกคนโดยเฉพาะเขามีโอกาสได้ทำงานเป็นที่เอเวอเรสต์ แล้วฝรั่งพวกนั้นก็มีความเข้มแข็งมีพลังสามารถให้เป็นคนที่ดีให้เป็นการ ทำให้เศรษฐกิจและสังคมของประเทศดีต่อไปนะคะเขาก็เลยออกไปหางานทำที่สหรัฐอเมริกาดิฉันฟังเขาเป็นผู้ที่พวกเราคนคิดโครงการของคุณหมอศรียาดาเนี่ยบอกว่าต้องยกย่องมากๆว่าเป็นคนที่จะต้องมาเสียสละเพื่อคนอื่นเขาคอยประคับประคองให้ผู้ที่จะเขียนโครงการมาให้เราพิจารณานั้นเนี่ยนะคะสามารถที่จะกู้เงินได้หรือกู้เงินไม่ได้เนี่ย โดยที่ท่านไม่ได้มีประโยชน์ตอบแทนอะไรมากเป็นพิเศษเลยนอกจากความที่ ท่านจะได้ในสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะว่าเนี่ยสำคัญมาก จะไปช่วยเขาสร้างอะไรที่เขามี นะคะที่ตัวเขาเองให้มีความสามารถสูงมากเงินก็จะเป็นสองลักษณะลักษณะของการนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคำว่าทำอะไรก็ได้ทั้งสองส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะต้อง บางคนเขาบอกว่ายุยงให้คนกู้เงิน ไม่มีต้นทุนนะคะดิฉันเชื่อว่ามันเป็นความจำเป็นของเขา
สูงมาก
ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ปฏิบัติราชการแทนโรงเรียนบ้านบะแข้งและข้าราชการครูและบุคลากร ชาย ครับช้างเหยียบงาพญาเหยียบเมืองนะครับบ้านบะแข้ง ได้รายงาน สรุปการใช้
พรุ่งนี้ก็จะไปเป็นตัวแทนนะคะ สงกรานต์ เก่งมากเลยค่ะ จะไปประกวด
ได้รับการดูแลจากสำนักงาน โรงเรียนบ้านหมากแข้งได้รับการสนับสนุน นี่คือวงดนตรีลูกทุ่งที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ การแข่งขันสุนทรพจน์ค่ะ และนาฏศิลป์ไทยค่ะ ดูแลเอาใจใส่จากคณาจารย์ที่ผ่านการอบรมเป็นค่ะ
นี่ไงมันกำลังอัพโหลด ฮะ หนูไม่มี หนูไม่มีแท็บเล็ตเหรอลูกบริสลาย ไหนอ่ะดูซิมีอะไรบ้างมีอะไรให้ทำบ้าง ก็น่าใช้เยอะ เราก็ลูกเราเป็นวิชา พ่อหลวง
ให้กลับค่ะ บ้านฟ้าค่ะ ดีลูกสวัสดีค่ะ
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นลูก
ทำไมหนูไม่ออกมาถ่าย
วิชาภาษาไทย ตอนนี้ได้ทั้งวัน ทำไมค่ะ
นโยบายของรัฐบาลในเรื่องของหลักประกันสุขภาพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมไปถึงแท็บเล็ตโรงเรียนนี้นะครับ ได้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการที่เขาได้ดำเนินการในนโยบายนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะคือต้องบอกว่า ถ้าดูโดยภาพรวมนะคะทุกนโยบายเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างกับขณะนี้อยู่ที่โรงเรียนเอ่อเรื่องของแท็บเล็ตที่ให้เด็กๆป หนึ่งใช้ได้ถามท่านอาจารย์นะคะก็บอกว่าสอนง่ายขึ้นเพราะว่ามีสื่อที่จะช่วยการเรียนการสอนแล้วก็สามารถจะจูงใจให้นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเด็กเขาก็ชื่นชอบที่อยากจะเรียนกับแท็บเล็ต ส่วนเรื่องของหลักประกันสุขภาพก็ดูเหมือนกับว่า เขาดำเนินงานตั้งเป็นสิบปีแล้วพัฒนาการมาเรื่อยๆปัญหาก็ดูจะน้อยแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้ที่รับผิดชอบโครงการก็สามารถที่จะเห็นหนทางที่จะแก้ไข นะคะยังไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไป ดำเนินการในภาพใหญ่อย่างไร แต่ว่าส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขณะนี้กำลังคึกคักมีชีวิตชีวานะคะในส่วนที่ท่านกรรมการได้สะท้อนขึ้นมาก็ล้วนแต่เป็นปัญหาที่เรามีหนทางแก้ไขอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของจำนวนสมาชิกซึ่งไปลงทะเบียนเอาไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อาจจะตรวจไม่พบในอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ขอชี้แจงให้ทราบว่า มีเหตุผลของเขาก็คือเหมือนกับตอนกรอกเอกสารสมาชิกอาจจะกรอกไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ทำให้เวลาเข้าระบบจึงทำให้ชื่อเหล่านั้นหายไปอย่างไรก็ตามไม่ใช่เป็นปัญหาอุปสรรคที่แก้ไขไม่ได้ ก็จะต้องให้ทาง พัฒนาชุมชนนะคะได้รับปัญหาแล้วก็มาคลี่คลายให้ก็ขอให้ผู้ที่ชื่อหายไปอย่าตกใจนะคะ
ครับท่านครับในฐานะที่ท่านเคยเป็นเป็นสื่อมาก่อน
ค่ะ
แล้วท่านเข้ามาดูแลกรมประชาสัมพันธ์ในขณะนี้
ค่ะ
ท่านจะมีแนวนโยบายอะไรจะทำให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นไหมครับท่านครับ
ค่ะพวกเราเนี่ยก็มีความตั้งใจอย่างสูงนะคะที่จะให้กรมประชาสัมพันธ์จริงๆเขามีนโยบายอยู่แล้วแล้วก็ดิฉันก็มาต่อจากรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลเดียวกันสลับสับเปลี่ยนกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแนวนโยบายที่จะทำให้กรมประชาสัมพันธ์เป็น หน่วยงานที่จะช่วยประชาสัมพันธ์สิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปตามระบอบประชาธิปไตยเพื่อที่จะส่งการบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนี่เราถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าจะทำให้นโยบายต่างๆประชาชนก็มีโอกาสรู้ว่าไปถึงไหนแล้วก็จะเข้าถึงได้อย่างไรและในขณะเดียวกันเราก็ต้องการจะฟังเสียงสะท้อนว่ายังมีส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขก็จะอาศัยเป็นเครื่องมือนอกเหนือจากนั้นเรายังมีความเชื่อว่า งานประชาสัมพันธ์จะช่วยพัฒนาประเทศได้ ก็พยายามจะนำพาไปสู่จุดนั้น โดยพัฒนาทำให้การทำงานของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยได้รับความสนใจจากผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารมากขึ้น และในโอกาสที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน การสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดในบรรดาคนไทยว่าเมื่อเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างคือการเตรียมความพร้อม อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ แม้แต่กระทั่งการที่จะพยายามให้มีภาษากลาง อย่างเช่นภาษาอังกฤษนะคะ ก็กำลังพยายามจะทำทีนี้เดี๋ยวขอให้อดใจรออีกนิดหนึ่งเราจะประกาศก่อนจะสิ้นปีนี้นะคะให้ได้ทราบอย่างชัดเจน
ครับผม
ค่ะ
หลักๆเลยในเมื่อ
ค่ะเพียงแต่เราจะทำให้ชัดมากยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
งาน